สวัสดีค่ะทุกคน ต้อนรับเข้าสู่แตงกวา Travel the World นะคะ ซึ่งเป็นช่องที่จะไปเที่ยวทิปผ่านแอป Google Earth นั่นเองค่ะ และวันนี้เราจะไปเที่ยวไกลเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่ามีน้องผู้ชายคนหนึ่งแนะนำว่าอยากให้พี่แตงกวาเนี่ยพาไปน้ำตกไนแองการาอ่าซึ่งเป็นน้ำตกที่สวยงามนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยภูมิประเทศของเขายังเป็นน้ำตกที่อยู่ระหว่างพรมแดนของสองประเทศอีกด้วยก็คือประเทศสหรัฐอเมริกาและประเทศแคนาดาค่ะ โอเค อันนี้เป็นเบื้องต้นนะ เดี๋ยวเราจะมาดู Street View ในหลาย ๆ จุดด้วยกันนะคะ เรียกได้ว่ามีให้เลือกเนี่ยจนเลือกไม่ถูกเลยค่ะ เอาเป็นว่าพี่แตงกวาต้องต้อนรับทั้ง เอฟ ซี ที่มาจากช่องหลักนะคะ คือช่อง Lovely Sakura รวมไปถึง เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาในช่องนี้ด้วยค่ะ เอาเป็นว่าต้องขอบคุณทุกคนมากนะคะ ยังไงก็ช่วยกันทำให้ผ่านกฎนิดนึงนะสำหรับช่องนี้นะคะ อ่ะ โอเค จะมีจุดตรงกลาง โซนนี้นะคะ มันก็จะเป็นโซนของน้ำตกไนแองการา มาลงไปดูกันเลย นี่ค่ะ ก็จะเป็นสายธารน้ำอ่ะ มีผู้คนด้วยนะ น่าจะแบบล่องเรือกันอยู่นะคะ นี่สวยงามมากค่ะ แล้วจะบอกว่าน้ำตกนี้นะ เกิดขึ้นมานานมากแล้วนะคะ เมื่อประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ปีมาแล้วค่ะ โอ้โห นานมากเลยอะ ตอนนั้นพวกเราอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ ซึ่งเป็นน้ำตกที่ก่อตัวขึ้นมาในยุคน้ำแข็งครั้งสุดท้ายนะคะ อย่างที่บอกว่ามันอยู่ระหว่างพรมแดนระหว่างสองประเทศ โดยตอนบนของน้ำตกเนี่ย ก็อยู่บนเกาะตอนปลายของแม่น้ำแองการาค่ะ ซึ่งจะบอกว่ามันไหลมาจากทะเลสาบฮีรีลงสู่ทะเลสาบออนแทรีโอนะ อันนี้เป็นภูมิประเทศแล้วก็ประวัติคร่าวๆนะคะ มาเดี๋ยวดู Street View อันนี้เป็นจุดชมวิว นี่ค่ะ เดี๋ยวลองดูแถวๆนี้เนาะ จุดชมวิวนะคะ มาเลือกสักวงหนึ่ง เรียกได้ว่าแบบวิวหลักล้านนะคะ สวยงามจริงๆ นี่ อันนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวนะคะ จะอยู่สูงขึ้นมานิดนึง จำได้ว่ามันจะมีอยู่จุดหนึ่งนะ ที่พี่กดเข้าไปดูแล้วพี่เห็นแบบ รุ้งกินน้ำด้วยนะคะ เหมือนกับว่าละอองน้ำเนี่ยพอกระทบกับแสงแดดปุ๊บ มันจะกลายเป็นรุ้งกินน้ำอ่าซึ่งเป็นทางโค้งสวยงามแบบเหมือนในนิทานเลยอะแต่พี่จำไม่ได้ว่ามันตรงจุดไหนนะอ่ะเน็ตมันอาจจะแบบอืดๆบ้างอะไรบ้างเล็กน้อยนะคะ ภาพอาจจะแบบโหลดมาไม่สมบูรณ์เนาะเป็นเป็นบางช่วงนะคะช่วงนี้ มาเดี๋ยวเรามาดูในจุดที่อยู่ใกล้ๆกับตัวสายธารน้ำตกดีกว่านะคะ นี่อย่างเช่นตรงนี้คือจุดชมวิวอ่ะถ้ามีเสียงรถแทรกอะไรแบบนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าตอนที่บันทึกคลิปเนี่ยมันยังเป็นช่วงหัวค่ำอยู่นั่นเอง นี่ค่ะ โอ้โห สวยงามค่ะ เราจะเห็นว่าน้ำตกเนี่ย เป็นแบบ อ่าเขาเรียกทรงอะไรอ่ะ เหมือนตัวยูใช่ไหมอ่า แบบนี้เลยอ่ะ สวยมากค่ะ แบบอย่างที่บอกว่าพี่แตงกวาเลือกดูไม่ถูกเลยค่ะว่าจะดูตรงไหนดี นี่นะ พาทุกคนมาเที่ยวพร้อมๆกันเรียกได้ว่าไกลที่สุดละมั้งตั้งแต่เปิดช่องมา อ่า พี่ก็ลงคลิปไปได้ประมาณ ห้าหก คลิปนะคะ ในช่องนี้ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด นี่ค่ะ ก็จะแบบเออประมาณนี้ มันเป็นน้ำตกที่แบบเอออยู่ขนาบเมืองอะเนาะ นี่นะคะ เนี่ย อันนี้คือสหรัฐ แล้วก็จะเป็นโซนแคนาดาด้วย ตรงกลางๆนะคะ อันนี้ลงไปดูหรือยัง นี่ค่ะ อ่า เป็นแบบนี้ นี่ค่ะ เน็ตเพิ่งจะโหลดเสร็จ อ่า พอมันชัดขึ้นมาแล้วมันก็สวยงามนะคะเนี่ย อืม นี่นะ มันแบบสามารถที่จะซูมเข้าไปใกล้ได้นิดหน่อย อ๋อ อันนี้เป็นบริเวณที่แบบเหมือนเป็นมุมมองจากบนเรือเนาะ นี่นะคะ น้ำตกอันโด่งดังและยิ่งใหญ่ อ่า เขามีระบุเอาไว้ด้วย เอาเป็นว่าพี่จะเลือกดูในจุดที่สำคัญเท่านั้นนะคะ เพราะว่ามันเลือกไม่ถูกเลยอะ อย่างเช่นแถวๆนี้แล้วกัน เดี๋ยวลองลงไปดูนะคะ บางที่มันจะไม่มี street view ค่ะ แต่พี่จำได้ว่ามันจะมีอยู่จุดหนึ่งซึ่งเป็นจุดชมวิวที่แบบสวยงามมากๆเลยอ่ะ น่าจะอยู่แถวๆนี้ค่ะ อ่ะ ลงไปดูนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ลงได้ นี่ไง เออ พี่เจอแล้วค่ะ มันเป็น เอ่อ เพราะว่าแบบละอองน้ำอะค่ะ ไปกระทบกับแสงอาทิตย์ ก็เลยทำให้เกิดรุ้งกินน้ำแบบนี้ สวยงามค่ะ ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่แบบเหมือนจะค่อนข้างสูงด้วยเพราะว่าเห็นวิวทิวทัศน์ตึกรามบ้านช่องของประเทศเขานะคะ แล้วก็ยังเป็นจุดที่เห็นบริเวณสายธารน้ำตกด้วย นี่ สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลย เราจะบอกว่าตอนเด็กๆเนี่ยพี่เป็นคนที่แบบเห็นรุ้งกินน้ำไม่ได้เลยนะคะ เห็นแล้วแบบต้องออกไปดูอ่ะ ไม่รู้เป็นไง เออ เอาเป็นว่าพี่แตงกวาขอปิดท้ายด้วยจุดจุดนี้แล้วกันนะคะ ถ้าน้องๆอยากจะให้พี่แตงกวาพาไปเที่ยวที่ไหนผ่านแอป Google Earth เนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะ อย่างที่บอกว่ามากด Subscribe แล้วก็ช่วยกันดูให้ช่องนี้มันผ่านกฎ YouTube หน่อยนะคะ พี่แตงกวาก็จะขอบคุณมากๆเลยนะ ที่สำคัญก็ต้องขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่นะ แตงกวา Travel the World ค่ะ